สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม บรรยากาศอยู่บ้านนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกัน ให้มาติดตามคลิป ที่มา กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ ที่มาดูคลิปกันด้วยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยครับ ที่มาให้กำลังใจ ที่มาตามดูคลิป ที่มาดูไลฟ์สด ที่มาดูคลิปกันนะครับผม พยายามทำคลิปลงบ่อยๆ นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปหากินน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวก็แดดร้อนนะครับผม เสียทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ ที่มาคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ ทุกคนด้วยนะครับ ที่มาให้กำลังใจ ที่มาติดตามคลิป ที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ ที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศนะครับผม อยู่บ้านนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดนะครับผม มันจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ